ช่องนาคบัวจะพาท่านมาเที่ยวเดินตลาดสดบางระกำ ครับไม่ได้พาท่านมาเที่ยวตลาดสดบางระกำ
อ้าว
คนเยอะครับ
ไงนะ
คนเยอะหาคนไม่ค่อยมี <laughs> รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรน้ำท่วมออกมาไม่ได้ อ๋อ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยแกงส้มแกงอะไรเยอะแยะหมดแกงถุง
มีแกงส้มแกงเปิดแกงปลาสับปลาจอมลาบปลาดุก
โอ้เยอะแยะเลยครับ
ปลาทอดเมนูปลาล้วนๆเจ๊พวงบางระกำจ้าแต่กำเนิดเกิดที่ห่วงกระไดค่ะ
เจ๊พวงเจ๊พวง เจ๊พวงวรกรรม บ้านห่วงกระได
จ้า
มาขายมาเป็นคนบางระกำนานแล้ว
จ้า
มันเจาะ เหี่ยวอ้วนครับ ขายลอตเตอรี่ผลไม้ก็ขายแต่ยังไม่ได้เอาออก
<laughs> ครับ
อ๋อ
ช่วยเหลือน้ำส้มหน่อย
เฮียอ้วนตลาดบางระกำเชิญชวนคนมา ซื้อตลาดหน่อยที่ตอนนี้ตลาดซบเซาเหรอ
ครับ น้ำท่วม
น้ำท่วมอ๋อ เห็นใจ ครับนะฮะตลาดสด บางระกำมาดีพี่ สมนึกเฮียนึกเฮียนึกขายผลไม้เอ้าแล้วฝั่งนี้ไม่ขายแล้ว อ๋อตรงนี้เหมาะกว่าวะ ครับ ตลาดสดบางระกำเช้าวันนี้
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
พาท่านมาเดินตลาดครับ
ไง ไลฟ์สดไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้สดทำบันทึกลง YouTube ครับ
อ๋อ
คนเยอะมาแล้วเดี๋ยวนี้ตลาดอะ
หาปลา เงียบกริบ
น้ำท่วมออกมาไม่ได้
โอ้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
เศรษฐกิจก็ไม่ดี
เจกิมไลครับคนเก่าแก่วรกรรม
<laughs> คนแก่
ไม่รู้ว่าจะแขวนมีดเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> ยัง
<laughs> อย่างไปเรื่อยๆเนาะ
ยัง
ถ้าเราหยุดเราก็
ใช่
มันก็ชราไปเลย
หยุดก็
ถ้าเราทำงานงี้มันจะหนุ่มตลอด
<laughs>
ใช่ไหมมองแข็งแรงตลอด
มันยังไปไหวอ่ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
เป็น เป็นกำนันประสิทธิ์อะ อดีตกำนันปิ๊งอยู่อีกบอกว่าปิ๊งตรงไหนแล้วเนี่ยเหลาลงเหลาลง เหลาจนแหลมแล้วเนี่ย
นี่ครับ ตลาดสดบางระกำยามเช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ พ่อค้า
รางวัลที่หนึ่งมีนะครับ
วันรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับโทรออนไลน์ได้ ตลาดสดบางระกำเฮียหนูเฮียหนู ขายพริก
เจ้า 50 บาท ไม่ได้คนมันได้นู่นคือเรา
คนไม่มีเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เดินตลาดคนน้อยมากเลย ตลาดสดบารกรรมยามเช้า นี่แม่ค้า อย่างนี้เขาเรียกปลาย่างหรือปลาอบ
ปลาปิ้งจ้า
ปลาปิ้งไม่ใช่ปลาย่างปลาอบเนาะ
เหมือนอุ่นนะเหมือนอุ่น ทำไม
ทำ YouTube ครับผม ช่องนาคบัวพาท่านมาเที่ยวชมนี่มีปลาสดๆเยอะแยะเลยอันนี้ปลาแม่น้ำหรือปลาเลี้ยง
ปลาหน้า
ปลาแม่น้ำเนาะ
จ้า
ปลาช่อนแม่น้ำปลาอันนี้อะไรเทโพถวาย
ถวาย ช่อน
อันนี้ก็เป็น
ปลาทู
ตลาดสดบารกรรมครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่ ทำเองมั่งรับมามั่งหรือว่าทำเองทั้งหมด ปลูกเอง ทำเองหมดเลย ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ก็มี ปลาจานนี่เรียกปลาจานครับ
ปลาเพียวจ้า
มีหลายเอานั่งปลาเพียวปลาน้อย
ปลาเนื้ออ่อน
สวัสดีครับ เจสี
ไม่รู้
ฮะ
ปลาทู
ขายปลาทูดีกว่า
คนมันเงียบต้องเปลี่ยนสถานการณ์
ขนมเบื้องโบราณจ้า
มีอะไรบ้างอะบอกเลยเนี่ยตลาดสดบารกรรม
มีขนมเบื้องมี กับข้าวใส่บาตรกับข้าวชุดละ10ถุงละ10 บาท
ที่ตลาดสดบารกรรม ออกมาทุกเช้า โทรสั่งได้มีออเดอร์ ส่งถึงบ้านไหม
เจอกันที่ตลาดเลย
อันนี้แม่ค้าขายผักครับ ขายดีไหม ไอ้อย่างงี้มัน คนมันถึงงวดมันก็รีบหาเนาะน้ำท่วมไม่ท่วมก็ต้องออกมา <laughs> อันนี้มาจากไหนพ่อค้าครับ
อาจจะโป่งมะข้าวครับ
อ๋อโป่งมาเข้าเป็น ทำเองทั้งหมด
ครับผมกะเพราโหระพา
เขาเรียกอะไร ผักสวนครัวรั้วกินได้ทำกันเอง
ครับผม
ปลอดสารพิษ
ครับผม
เงียบเหงาคนไม่มีเดิน
พอมีฮะ
นะ
พอมี
แม่ค้า
ไม่ให้ตั้งตัวเลยสไลด์อย่างเดียวเลยอะ
บังเอิญ ของมาไล่ขายพวงมาลัยอยู่ตรงเนี้ย30 กว่าปีแล้วขายพวงมาลัยมานะ
เกือบแล้วล่ะจ้ะ
เป็นไงน้ำท่วมไหมที่บ้านอ่ะ
ยังมันสามชั้นเลยอะ
อ๋อ
มันต้องท่วมไป ลงเรื่อยก่อนแล้วก็มาถนนลาดยางแล้วก็มาถนนหน้าคลอง
อ๋อแก
เขาบังไว้สามชั้นเลยแต่ก่อนหน้าคลองไม่มีก็ขึ้นเลย
ก็ยัง ไม่ท่วม เฮียทรงครับ เอามาซื้อกุ้ง อยู่ริมแม่น้ำแต่กินกุ้งไม่กินปลา เสียชัยน้ำท่วมบ้านยังทางเข้า
เข้าโถมแล้ว
ถมไปแล้วถมใหม่ๆเลย ครับตลาดสดบารกรรมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาเดิน ในตลาดสด เพิงที่มีหลังคาครับ ตลาดสดใจ
เราไม่สามารถมองหน้าใครได้มองไม่เห็นใครเลย ผมกุ้งจนได้ครับ เมื่อก่อนนะครับไม่เคยสนใจกาแฟ และเรา
เดี๋ยวหลังว่างเข้าไปหา
ช่วงที่มัน
ตลาดสดบารกรรมครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่เป็นตลาดที่อยู่เพิงมีหลังคาด้านใน แม่ค้าหมู สวัสดีครับเฮียเนียว
ครับ
คนเยอะไหมครับเดี๋ยวนี้
ฮะ
คนเยอะไหมครับ
ปลาออกก็ขายดีนะ
เยอะเนาะ เสียต้นครับนั่ง ฝนมีดอยู่
ครับ
สวัสดีครับ ขายดีไหม
ผมเงียบอะครับ
คนไม่เยอะเหรอ เดี๋ยวนี้มันเจอปัญหาเรื่องน้ำ
น้ำท่วมเลยครับ
ก่อนหน้านั้นเจอปัญหาโรคโควิด ก็เลย ตลาดก็คนน้อยไปหน่อยเป็นช่วงๆไป เดี๋ยวน้ำก็เริ่มลงแล้ว ก็คงจะดีขึ้น ตลาดสดบางระกำ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้คนมากหรือคนน้อย
ก็ พอประมาณมาเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อตอนนั้นเห็นถ้วยชามวางตรงนี้ย้ายไปตรงนู้น
ค่ะก็เปิดขาย
อ๋อเพิ่มหน้าตลาดหน้าร้านเป็น
เตี๋ยว เพิ่มของกินก๋วยเตี๋ยว
ของกินบ้าง ไม่ได้เข้ามาเดินตลาดนานแล้ว
ค่ะ
ฝากเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาตลาดหน่อยสิ
มาเที่ยวตลาดสดบางระกำนะคะ มีของกินหลากหลาย มีเส้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น มาเที่ยวมาชมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับเฮียนัน
สวัสดีครับท่านเป็นไงฮะถ่ายฮะ
YouTube ช่องนาคบัวพาท่านผู้ชมมาเดินเที่ยวตลาดสดบางระกำ
เรียกทำไมเยอะหน่อยฮะ
ใน ช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำท่วม นี่ครับท่านผู้ชมเฮียนัน ขายหมูตรงนี้มา40 ปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ได้ครับประมาณนั้น
นานนาน นานมากแล้วครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ทุกซอย สวัสดีครับแม่ค้า
โอ้โห แม่ ไม่เนี่ยมีเวลาไง
ขายดีไหม
ไม่ดี
ทำไมไม่ดีอ่ะ
ไม่มีคนซื้ออ่ะ
อ๋อคนน้อย
แล้วก็ว่าไง
ครูลำดวนครับ ตอนนี้
ไม่อ่ะ
อาจารย์ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
84ค่ะ
84ครับท่านผู้ชมเป็นอาจารย์สอนผมตอนป.1 ป.2 84 ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยนี่ไปใส่บาตรมามั้งเนี่ยเนาะ ครับ พาท่านผู้ชมช่องนาค ดู YouTube ช่องนาคบัวเดินตลาดครับ นี่ร้านขายเสื้อผ้ารองเท้าเยอะแยะหมดเลยครับท่านผู้ชมตลาดสดบางระกำ สวัสดีครับเท่าแก่
ครับโอ้ว่าไงเจ้านาย
ครับเฮียทัศน์ครับ อดีตข้าราชการกรมที่ดินอะไรไหมเกษตรกรมเกษตร ปลดเกษียณแล้วก็มาช่วยลูกเมียขายเสื้อผ้า
ต้องเขียนเวลาด้วย
พระยังบิณฑบาตอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ เท่าแก่
ครับ
ยังขายอยู่
ราขายอยู่
พาท่านผู้ชมช่องนาคบัวครับนี่เดินตลาดตลาดนี้เป็นตลาดกลางร่ม เขาเรียกตลาดกลางร่มก็คือ อยู่ด้านนอก
ถูกกว่าก็ชิ้น300ครับ
เท่าแก่เอ
สวัสดีครับ
วันนั้นไปถ่าย
โรงงาน
โรงงานเย็บหนัง
เฮ้ยกูทำโรงงานหนังด้วยหนังพวกหนังจระเข้หนังพวก
กระเป๋าหนังกระเป๋าจระเข้กระเป๋าหนังจระเข้กระเป๋างัวกระเป๋าควายเป็นกระเป๋าหนังงัวที่
หนังวัวดูบักอะ หนังวัวดูบักชอบ
งัวต่างประเทศอ่ะไม่ใช่งัวบ้านเรา
ต้องมีคน
ครับ
ดูแลกิจการ
โรงงานก็อยู่ข้างหลังไง เป่าแล้ว แต่ทำส่งโรงเองอยู่ตอนนั้นตอนนี้ทำส่งอยู่ไหม
กี่ร้อยอ่ะ ไก่ทอดไข่ 50เอา
เจวัดครับ เจวัดรถเล่ตอนนี้ปักหลักแล้วไม่เล่แล้วครับเพราะว่าน้ำท่วม หยุดน้ำท่วมก็จะไปเล่เยี่ยมเยียนญาติ
เยียนลูกค้า
ลูกค้าทั่วไป อันนี้เป็นตลาดกลางร่มมุง ด้านนอกของตลาดมันมีหลังคา เอ้าสวัสดีครับอา เจออาเสน่ห์วงวาด ปกติเคยเจอแถวริมแม่น้ำ เวลานี้มาเจอกลางตลาดสดซื้ออะไรครับ
ก็กับข้าวมั่งผักมั่งอะไรมั่ง <laughs> ยัง เมื่อวานเห็นอาจารย์บอกว่าลดนิดนิด
อ๋อรถนี่
ทั้งเหลี่ยมไปไหน
เมื่อวานน้ำลดวันนี้จะลดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจ
นี่พ่อค้าครับ พาท่านผู้ชมช่อง YouTube นาคบัวเดินตลาด
ต้องอะไรยูทูบ
ครับ เข้าไปดูได้ กดติดตามให้ด้วย เอาไม่ได้นั่งตรงนี้ก็คือหลักของประจำ หลวงโป่งครับ
เอาไปหาหมออยู่แล้ว
ขายปลาร้าขายอะไรหลายอย่าง ตลาดสดบางระกำ ยามเช้า
ยามเช้าเงียบสงบ
คนไม่ค่อยมีเดินเลยเนาะสงสัยจะ
เงียบจริง
ติดน้ำท่วมเหรอ
ๆไม่อะปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตลาดบางระกำ
อ๋อ ก็เชิญชวนคนต่าง หมู่บ้านต่างอำเภอมาเที่ยวบ้างเยี่ยมเยียนคนบางระกำเนาะ
ไม่มีอะช่วงเนี้ยเงียบ หลาย
ปกติซอยนี้ผมไม่เคยมาเดินถ่ายเลยเนี่ย ช่อง YouTube นาคบัวพาท่านผู้ชมมาเดินถ่ายเอาเจ๊ ขายไก่ ขายดีไหม
ก็ดีค่ะแต่เงียบคนหน่อยพักนี้
เป็นอีกซอยหนึ่งที่ มีอาหาร หวานคาวขายเยอะเลยครับตลาดสดบางระกำยามเช้า เอาแล้วแม่พิมพ์ไปไหนแม่พิมพ์ ขนมปัง ทำเองใช่ไหม โอ้นี่ครับท่านผู้ชมน่ากินมากเลยมาเยี่ยมมาชมมาอุดหนุน พ่อค้าขายขนมปังที่ตลาดสดบางระกำเกี๊ยวฮ้อครับตลาดสดบางระกำ
ของแท้ของแท้
ของแท้ไอ้กล้วยอะไรนะ
อีโอบขนมอีโอบของแท้ขนมโบราณ
ไอ้กล้วยแห้งอะไรที่ว่าเลิกทำไปแล้ว
กล้วยเบรกแตกไม่เลิกกันในการตอบ
อันนี้อะไร
ขนมกล้วยเบรกแตกครับ
ยกมาดูหน่อยสิมันเป็นยังไง
นี่ครับของ
คุณสมบัติ
แม่เฉลิมของแท้ครับต้นตำรับโบราณ
อ๋อ เฉยๆจะเอาเบอร์โทร
ทอดเองขายเอง มีส่งสั่งได้สั่งต่างประเทศก็ส่งไปแล้วนะ
ไม่ชัดว่ะ เหรอส่งต่างประเทศด้วยเหรอ
เอาลูกเขาอยู่ต่างประเทศเขาซื้อฝากไปส่งไปนอกอ่ะ
อ๋อ
ของแท้
กล้อง โอเค ตามเบอร์โทรนี้ได้สั่งได้เลย
ครับผม
รับประกันว่า
ความอร่อยไม่มีน้ำตาล
แล้วก็ไม่มีสารกันบูด
ไม่มีสารกันบูดทอดใหม่ขายเลยขายได้24 ชั่วโมงกินได้กินรับรองว่ากินแล้วไม่รำคาญ
นี่ครับซอย หลังตลาดเลยครับอันนี้
ซอยแสวงสุข
อันนี้ซอยหลังตลาดครับท่านผู้ชม ตรงนี้หัวร้านหัวมุมไก่สด ขายไก่ แดง ซอยตลาดกลางร่ม ครับนี่ท้าย ซอยท้ายตลาดสดบารกรรม ในบ้านร้านเจ๊คิด ครับวันนี้ท่านผู้ชม
ถ่ายทำแต่เช้าเลย
สวัสดีครับ มา ขอให้ท่านผู้ชม มาเยี่ยมเยียนมา เที่ยวตลาดกันได้ตลาดสดบารกรรม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ ขอให้ท่านฝากช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยครับ สวัสดีครับ